เป็นสิ่งนี้แหละที่ดึงดูดนะคะ ความประทับใจจากนักท่องเที่ยวนะคะ พอเขาได้พบเจอแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบอยากจะมาอีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นุชดาวอยากจะบอกว่าอยากให้คนไทยรักษาตรงนี้ไว้ให้นานๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วก็ยังแบบยิ้มตามแล้วก็ประทับใจนะคะ
สบายดี
สบายดี
กล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC จากทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาว เชโน เด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับสาวบุปผาและ
นานาฝนเนาะ
ทีมงานสองสาวลาว เชโน ดำเนินรายการอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ซึ่งคลิปนี้พี่น้องก็เป็นคลิปแรกที่เฮาถ่ายทำคลิป reaction อยู่ที่ประเทศไทย
แม่นเนาะ ที่มุกดาหารเนาะ
แม่น น้องน้ำฝนรู้สึกจั่งใด
รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นเนาะ
รู้สึกแปลกๆ แล้วก็ตื่นเต้น ดีใจ
แม่นเนาะ
ตอนนี้เฮาก็อยู่ห้องเช่าพี่น้อง
แม่น
ซึ่งมื้อนี้นะ สาวบุปผาก็จะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่องสาวลาวขอบคุณประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่องของพี่นุชดาวสาวเมืองคงเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆ เด้อ ที่นำเสนอเรื่องราวดีๆ มาฝากพวกเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตนำคลิปเพิ่นมา reaction เนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดลองใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีคนแบบปลอมตัวเป็นคนเร่ร่อน คนยากไร้นะพี่น้องเนาะ ไปขอข้าวขอน้ำกินเนาะ เฮาจะมารับชมกันว่าคนไทยจะปฏิบัติต่อคนยากไร้แนวใดเนาะพี่น้อง เพิ่นจะมีน้ำใจบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเฮาไปรับชมพร้อมๆ กันเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ชม และเพื่อมีรายได้มารักษาตัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอฝากคลิปต้นฉบับไว้เด้อพี่น้อง ช่องของพี่นุชดาวเนาะ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์ ฝากไว้ให้กำลังใจพี่เพิ่นเด้อพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปนะ เอาเป็นว่าเฮาไปรับชมพร้อมๆ กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าปฏิกิริยาของคนไทยที่มีต่อคนเร่ร่อนเนาะ จะเป็นจั่งใด เฮาไปรับชมพร้อมๆ กันเลย บอกได้เลยว่าใจฟูพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องนุชดาว สาวเมืองคงนะคะ สาวสาละวันคนเก่าคนเดิมเด้อ หมากพร้าวหน้าไส้ ปิ้งไก่หน้าป่ง เหล้าขาวเมืองคง รำวงสาละวันนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เนาะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุชดาวนะคะ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่าคนไทยใจดีจริงหรือเปล่า คนไทยขี้สงสารหรือเปล่า แล้วคนไทยนี่แบบ ใจร้ายหรือเปล่า แล้วก็สังคมดีๆแบบนี้นุชดาวอยากจะให้มีทุกๆประเทศเลยเด้อทุกคนเด้อ มา วันนี้นุชดาวจะพาทุกท่านนะคะ ไปดู เอาลืมเสียบไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูนะคะ การทดสอบน้ำใจคนไทยนะคะ ว่าคนไทยจะมีน้ำใจจริงไหม ถ้านุชดาวแบบแต่งตัวโทรมๆไปแล้วแบบ แบบเหมือนคนบ้าๆบอๆ แล้วแบบไม่มีข้าวกินหรือว่าทำของหกแล้วแบบมันเลอะ นุชดาวจะเก็บมากิน คนไทยเนี่ยจะมีน้ำใจกับนุชดาวไหม แต่ว่าวันนี้ดูคนอื่นไปก่อนนะ แต่ว่าคลิปนี้ทุกคนจะเห็นว่านิสัยคนไทยเป็นยังไง และนุชดาวอยากจะบอกว่า โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วดูคลิปนี้แล้วแบบอยากจะร้องไห้มากนะคะ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆ FC เนี่ยมาดูด้วยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะทุกท่านนะคะ ว่ามันเป็นยังไง คนไทยใจดีจริงไหม ขี้สงสารจริงหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่เขามีการแบบทดสอบนะคะ ว่าคนไทยเนี่ยจะสงสารไหม ถ้ามีคนเร่ร่อนแบบนี้แต่งตัวสกปรกนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันเลยนะครับ ไป เริ่มเลย
ครับ
กินข้าวเปล่า เดี๋ยวทำข้าวให้กิน
ครับ
ไปนั่งรอนู้น เดี๋ยวทำข้าวให้กิน ไปนั่งรอ ครับ ทำข้าวให้กิน นั่งเฉยๆ
ครับ ครับ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ครับ ครับ เอา
ไม่เอา เอาไว้ขาย มาจากไหน
โอ้ โอ้
ข้าวกินนะ กินให้อิ่มนะ กินให้อิ่มนะ ไม่เอา เอาเลย ไม่เอา ไม่เอา เอาเลย
ผม
ไม่เอา เก็บไว้ขาย ไม่เอา เก็บไว้ขาย ไม่เอา
เกรง เกรง เกรงใจ
ไม่เอาครับ เอาเลยครับ
โอ้
เรา
ใช่
นี่เรายังทำ เรายังเก็บนู่นเก็บนี่ดีกว่าเราไปนั่งเหม่อลอยเฉยๆนะครับ
ครับ เฮ้ย ครับ
กินข้าวนะครับ
ครับ
ไปกินข้าวแล้วช้อนอยู่ในนั้นแล้ว
ครับ เฉลยเลย ยกเฉลยเลย
พี่สวัสดีครับ เมื่อกี้ถ่ายรายการครับพี่ เป็นรายการสังคมให้แบบว่าเชิดชูคนดี ขอบคุณนะครับพี่ ช่วยเหลือเพื่อนผม ผมเหมาพี่ไปด้วยเลย
ผมจะเหมาไข่เจียวพี่ทั้งหมดเนี่ย ทุกกล่องเลย เอามากี่กล่องก็ได้
ไข่แผงเนี่ย
เอาไข่เนี่ยหมดแผงนี่พี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปแจกให้กับคนอื่นต่อ
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ซื้อมาให้พี่ค่ะ ขายกับเพื่อน ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ทำไมช่วยอะครับ
เห็นมันตกหลายรอบแล้วไม่อยากให้กิน กินเถอะนะคะ
ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ
เดี๋ยวหนูต้องไปเรียนแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ แล้วไว้ให้ค่ะ
เหรอ
เห็นมันร่วงแล้วอยากกินเลยนะ
ขอบคุณนะครับ โอ้ เกรงใจอะครับ
ไม่กี่บาทเองค่ะพี่
เหรอ ขอบคุณมากนะครับ ใช่ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อย่ากินเลยนะคะ มันร่วงแล้ว
ใจดีจังเลยครับ เขาเก็บเอาไว้ก็ได้ ขอบคุณนะครับ โอ้
ไม่ได้กินเลย
กินได้ครับ กินได้ครับ
ได้เหรอ
ครับ เลอะ
เช็ดยัง
เลอะหมดแล้ว
ไส้กรอกกินไหม
โอ้ ไม่เอา ไม่มีตังค์ครับ
ให้กินฟรี
ไม่เอา
เร็วเร็ว ให้กินฟรี
ไม่ใจดีอะครับ กินได้เนี่ย
ไหน
ผมไม่เอา เดี๋ยวเกรงใจพี่
เอาไปเถอะ ไปกิน
โอ้ย
อันนี้มันกินไม่ได้ มันสกปรก กินเข้าไปแต่ไม่ดี ร่างกายไม่ดี
แต่ไม่มีตังค์นะ
ก็เอาไปกินก่อน
โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้มันกินไม่ได้แล้ว อย่ากิน
มันเสียดายนะ
มันกินไม่ได้แล้ว ไม่ต้องเสียดาย มันบูด กินอันนี้ อันนี้ร้อน
ๆ ขอบคุณครับ เฮ้ย พี่ขาดทุนนะ
ไม่ขาดทุนหรอก คนเราก็ไปเป็นคนกินไปเถอะลูก กินเข้าไปเยอะๆ มีน้ำเปล่า มีน้ำกินเปล่า
เดี๋ยวอาหารข้างหน้าได้
เอาเปล่า น้ำให้
ขอบคุณครับ
เอาเปล่า ไป ไป ไป
ไม่เป็นไรครับ
เอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจพอแล้ว
เอาไปเถอะ ไปกินเถอะ
โอ้ โอ้ โอ้
ไปกิน
โอ้ โอ้ ไม่เอา ผม โอ้ ผมเกรงใจครับ
ไม่เป็นไรเนี่ย
โอ้ พี่ไม่เอา พี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมกินนี่ก็ได้
ไม่เอา สกปรก เอาทิ้งไป
โอ้ พี่ ไม่ พี่ให้ครับ พี่เอาไว้กินครับ โอ้
ไม่ได้กินเลย
กินได้ครับ
ฮะ
กินได้ครับ
ได้เหรอ
ครับ เลอะ
เช็ดยัง
เลอะหมดแล้ว
ไส้กรอกกินไหม
โอ้ ไม่เอา ไม่มีตังค์ครับ
ให้กินฟรี
ไม่เอา
เร็วเร็ว ให้กินฟรี
ไม่ใจดีอะครับ กินได้เนี่ย
ไหน
ผมไม่เอา เดี๋ยวเกรงใจพี่
เอาไปเถอะ ไปกิน
โอ้ย
อันนี้มันกินไม่ได้ มันสกปรก กินเข้าไปแต่ไม่ดี ร่างกายไม่ดี
แต่ไม่มีตังค์นะ
ก็เอาไปกินก่อน
โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้มันกินไม่ได้แล้ว อย่ากิน
มันเสียดายนะ
มันกินไม่ได้แล้ว ไม่ต้องเสียดาย มันบูด กินอันนี้ อันนี้ร้อน
ๆ ขอบคุณครับ เฮ้ย พี่ขาดทุนนะ
ไม่ขาดทุนหรอก คนเราก็ไปเป็นคนกินไปเถอะลูก กินเข้าไปเยอะๆ มีน้ำเปล่า มีน้ำกินเปล่า
เดี๋ยวอาหารข้างหน้าได้
เอาเปล่า น้ำให้
ขอบคุณครับ
เอาเปล่า ไป ไป ไป
ไม่เป็นไรครับ
ทุกคน อันนี้มันทำให้นุชดาวได้เห็นถึงนิสัยคนไทยเนาะ เรารู้สึกว่าเขาแบบใจดีมากเลยอะ ใจดีแล้วก็มีความเมตตา นุชดาวแบบยังจำเหตุการณ์ตอนที่นุชดาวแบบตกงานได้ดีเลยนะคะทุกท่าน ตอนนั้นที่นุชดาวแบบไม่มีเงินเลยเนาะ นุชดาวก็ใช้วิธีด้วยการแบบไปทำความสะอาดวัด แล้วก็ขอข้าววัดกินนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเราอยู่ประเทศไทยนะคะ ถ้าเราแบบเป็นคนดีเนาะ ยังไงเราก็จะไม่อดตายนะคะทุกท่าน อันนี้คือแบบเรื่องจริงเลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าสังคมไทยมันน่าอยู่มากนะคะ สังคมไทยมีแต่การแบ่งปัน แล้วก็มีแต่การแบบอยากให้อะ ถ้าเราแบบใจจริงมาจากความบริสุทธิ์เนาะ แบบไม่ได้คด ไม่ได้โกง ไม่ได้อะไรนะ เขาก็จะให้เราเต็มที่นะคะ ทีนี้พอนุชดาวมาเห็นอีกหลายสิ่งหลายอย่าง คลิปฝรั่งด้วยอะไรเนี้ย มันทำให้นุชดาวรู้สึกว่า โอ้โห ที่จริงแล้วหลักๆเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะใครมาเที่ยวที่เขาติดอกติดใจเนี่ย น่าจะเกิดจากความจริงใจนะคะ เกิดจากความจริงใจที่เขามีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติเอย หรือว่าคนที่มาเที่ยว หรือว่าใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ย นุชดาวคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งเนี้ยแหละที่ดึงดูดนะคะ ความประทับใจจากนักท่องเที่ยวนะคะ พอเขาได้พบเจอแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาแบบอยากจะมาอีกอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นุชดาวอยากจะบอกว่าอยากให้คนไทยรักษาตรงนี้ไว้ให้นานๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นแล้วก็ยังแบบยิ้มตามแล้วก็ประทับใจนะคะ อยากจะบอกว่า นุชดาวเลือกไม่ผิดที่แบบอยากเป็นคนไทย อยากบอกว่านุชดาวได้รับการซัพพอร์ตจากคนไทยหลายเรื่องมาก ทุกวันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่า นุชดาวโดนคนลาวด่าเยอะๆ โดนขู่ก็เยอะ แต่นุชดาวก็ได้กำลังใจจาก FC ไทยที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็ดูโฆษณาให้นุชดาว ไม่ใช่ว่านุชดาวแบบไม่สนหรือว่าไม่แคร์โลก ไม่ใช่นะคะทุกท่าน แต่ว่านุชดาวรู้สึกว่านุชดาวก็ยังมีกำลังใจจาก FC ที่คอยซัพพอร์ตนุชดาว ถ้านุชดาวไม่มี FC ซัพพอร์ต นุชดาวก็คงจะไม่ยืนมาถึงจุดนี้ อยากจะบอกว่านุชดาวขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ซาบซึ้งใจในน้ำใจของคนไทยมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นเครื่องการันตีว่าคนไทยใจดีกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยหรือเป็นคนจน ขอแค่คุณจริงใจนะ อดอยากไม่มี ตกงานไม่มีเงินก็ขอกันดีๆ เขาให้อยู่แล้วเนาะ ขอบคุณคนไทยแล้วก็ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสน้องนุชดาวนะคะ อยากบอกว่านุชดาวรักประเทศไทยมากๆเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดีเด้อทุกท่านเด้อ สวัสดีค่ะ
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปของจากช่องของพี่นุชดาวเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC เบิดทุกท่านเนาะ ที่ติดตามตลอดต้นจนมาฮอดท้ายคลิปนี้ และบ่ข้ามโฆษณาของสองสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งได้เห็นคลิปมาแล้วก็น้ำตาเกือบไหลเนาะน้องน้ำฝนเนาะ
แม่นเนาะ แบบคนไทยนี่แบบใจดีแฮงอีหลีเนาะพี่ FC เนาะ
แม่น แบบว่าเนาะ เพิ่นก็แบบเป็นทีมงานนะพี่น้อง เป็นทีมงาน อาจจะเป็นทีมงานยูทูบเบอร์นี่บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นไปแบบ
แบบเฮ็ดคอนเทนต์ลองใจคนไทยหั่น
แม่นพี่น้องเนาะ เฮาก็เห็นในคลิปก็แบบ
เบิ่งแล้วก็ ซึ้งแฮงอีหลีเนาะ
แม่น แบบเกือบน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพาเห็นนะ แบบว่าเป็นคลิปที่แบบว่าเฮ็ดให้เฮาใจฟูเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็แบบคนไทยเพิ่นมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ ภูมิใจนำเสนอคลิปนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมถึงความมีน้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพี่ FC จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปของพวกเฮาทีมงานสองสาวลาวเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาและน้องน้ำฝนก็จะได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อไปเนาะ ว่าเฮาจะนำเสนอเรื่องราวดีๆหยังมาฝากท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมติดตามในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย